ป้าแพทสวัสดีค่ะ โอ้ยเจอกับแพทนะคะ เกม LOK League of King หรือ King of Glory นะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แค่อยากมาโชว์ skin ที่แบบ โอ้ย skin ของนักฆ่าเงาจันทราที่ เอ้ยฟุ้งฟิงมุ้งมิงที่แบบพรีเมียมมาก ได้ทดลองฟรีมาหนึ่งวันนะคะ คือ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนั่นเอง finale โอ้ยแค่เห็นก็ finale แล้วคุณเอ้ย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> สวยมาก ก็แค่อยากมาอวดเฉยๆว่าเขาเปิดกล่องได้ฟรีมาแล้วสวยมาก อยากได้ แต่มันแพงไหมไอ้ skin พวกนี้มันแพงจะตาย มันแพงกว่าฮีโร่อีกอะ เออ เราก็ไม่มีปัญญาหรอกเนาะ ขนาดเราไปว่าจะสอนเติมตังค์นี่เราก็ยังเติมแค่สิบบาทเอง <laughs> เออ สิบบาทก็เติมได้นะโว้ย เออ ก็ test test ระบบเขาดูก่อนว่าเขาโอเคไหม ก็สรุปว่า ก็โอเคนะคะ ก็ทำได้ดีนะ เขาก็รวดเร็วทันใจ เติมเงินได้รวดเร็วทันใจดีนะ ของเว็บนี้นะ แต่ยังไม่บอกหรอก อืม
欢迎来到王者荣耀。
ไม่บอกว่าเว็บไหนนะคะ ตัวนี้มันชื่อตัวอะไรนะ ไอ้นักฆ่าเงาจันทรา
敌军还有五秒到达战场，
จำไม่ได้ มันชื่อ
请做好准备。
มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวนะ ตึ๊ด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 
全军出击！
มันชื่อลูน่า เออ ไอ้ตัวนี้ชื่อลูน่า อุ้ยดูสิ
我猜中了结
โอ้ยสวยอะ ฟินอะ ไม่ได้ให้มาเล่นให้ดูนะคะ
局。
วันนี้ก็คือมาให้เพื่อนๆดูไอ้นี่เลยโดยเฉพาะเลยอะ ดู skin มาโดยเฉพาะ ดูความพริ้วความสวยของ ของ skin นี้นะคะ โอ้ยดีจังเลย <laughs> บอกว่าดีนะ แต่แอบ แอบ แอบอยู่ในพงหญ้า เออ กลัวพวกคุณฟินไง กลัวพวกคุณฟินเหมือนแพทไง แพทฟินมากตอนนี้ โอ้ย ตอนเล่นนี่แบบพริ้วสวยมาก อันนี้มันเป็นคู่กับ
我是个盖世英雄，
คู่กับไอ้จอมโจรทะเลทราย หรือว่ามันคู่กับไอ้หงอคงวะ skin เนี้ย
会踩着七色云来娶我。
รู้มันคู่กับใครนะคะ แต่จำไม่ได้อ่ะ ไอ้จอมโจรทะเลทรายก็หงอคงนี่แหละ สองอย่างนะคะ น่าจะเป็นจอมโจรทะเลทรายนะ skill เท่ๆแบบเนี้ย โอ้ย skin skin ดูสิ ดูสิ โอ้ย ดูสิ
我真
ดูพริ้ว ดูความพริ้วของ ของผ้านะคะ ของแบบอะไรอะ เกมนี้ก็ทำดีมากเลยนะ ยังกับแบบ มันขึ้น มันขึ้น มันพริ้วจริงๆอะ มันพริ้วแบบพริ้วอะค่ะ ไม่ใช่แบบแข็งๆ เหมือนเกมแบบนั่นแหละ เนาะ เหมือนเกมหลายๆเกมนะคะ ที่ยังแข็งๆอยู่นะคะ แต่เกมนี้คือดูสิคะ อ่อนช้อยอรชรผ้ามีการพลิ้วโบกสะบัดที่แบบ ไม่แข็งกระด้างค่ะ ดูแลพลิ้วจริงอะค่ะ โอ้ยอันนี้นะไม่ได้มาเล่นให้ดูนะคะ ก็คือ มาโชว์อันนี้โดยเฉพาะเลย มาโชว์ skin โดยเฉพาะ เออ skin นั่นแหละ skin ที่ว่าวังอลังการที่สุดในสามโลก โอ้ยแพทชอบ skin นี้แหละ อยากได้มานานแล้ว ได้สักทีได้ทดลองเล่น หนึ่งวันเต็มๆนะคะ โอ้ ฟินดูสิคะดูสิคะ โอ้ยดูวงแหวนจันทราสิคะ โอ้โห ดูคลื่นจันทราสิคะ โอ้โห โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ อันนี้มันพักอะไรนะ พักสรันลมปะ <laughs> ที่มีผู้หญิงอ่ะเขาเรียกว่าพักอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ โอ้ยเท่จังเลย ดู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  โอ้ยดูเป็นมีมีระยิบระยับด้วยอ่ะ skill หนึ่งน่ะ ตอนปาดออกไปอ่ะ มีระยิบระยับด้วย เห็นไหมโอ้ยมีแสงแบบนั้นด้วยอ่ะ โอ้โอ้ยมีดอกไม้บานๆตรงนี้ด้วยโอ้ย ดีจังเลย skill สองดีมาก จะตายแล้ว จะตายแล้ว ปีน <laughs> โอ้ดีจังเลยอะเนาะ
我的意中人是个盖世英雄，
โอ้ยเสียงเธอก็ช่างไพเราะจริงๆเลย
他会踩着七色云彩来娶我。
โอ้ยมันเสียงเดียวกันไหมกับกับที่ไม่ได้ใส่ skin อะแพทก็ไม่ได้มั่นใจนะ แต่รู้สึกมันดีไปหมดเลยอะดูสิ ดูการพิ้วของของแขนเสื้อดูในข้อข้อศอกข้อมืออะไร โอ้มันดีอะโอ้ยมันดีที่สุดเลยอะ อืม
我只明白一件事，
ดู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  ชับ
爱一个人
เนี่ยโอ้ยดีจังโอ้โห
是那么的痛。
skill สองดี จะตายแล้ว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  ดาบดูดาบสิดูดาบก็ยังสวยอะแบบ
帅，
ถ้าถือดาบแล้วแบบ
我真幸福。
โอ้ย มีมาดมีเสน่ห์มีโอ้ ตายแล้ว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  ดูดูดูโอ้โห skill สองอย่างเวอร์อย่างว่างค่ะ โอ้ยเราไม่สนใจจะตายก็ไม่สนใจนะคะ นี่นี่โอ้โหเลือดเราน้อยกว่าเราก็ไม่กลัวนะคะ นี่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 ยังไง <laughs> ฆ่าได้เฉยโอ้โหมันเป็นกับผลของ skin skin สวยที่สุดนะ อยากได้อยากโดนอยากได้ skin นี้อะแต่มันก็ต้องเจ็ดร้อยบาทหรือเปล่าอ่ะเออ โอ้ยคูปองละคูปองคูปองละบาท
我只明白一件事，
เจ็ดร้อยคูปองก็เจ็ดร้อยบาท
爱一个人
เธออยากได้
是那么的痛苦。
แต่ตอนนี้เรามีแค่สิบบาทแล้วก็เติมไป <laughs> ได้สิบคูปองนะคะแย่มากเลย ก็ปกติแพทก็ไม่ได้สายเติมอยู่แล้วนะแพทไม่ใช่เป็นสายเปย์นะคะ เอออยากได้ เราต้องขยันเล่นขยันทำกิจกรรมมาเนาะ ตัวนี้นะคะแพทอยู่เซิร์ฟเจ็ดสิบเก้านะคะแล้วก็เพื่อนที่เพิ่มเพื่อนแพทมานะถ้ายังไม่เวลสิบนะแพทจะไม่รับนะคะ เพราะถ้าต่ำกว่านี้เราก็เล่นด้วยกันไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าถ้าเวลต่ำกว่าเวลสิบเนี่ยมันจะสุ่มให้เล่นกับบอทนะคะเราก็เล่นด้วยกันไม่ได้นะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนชวนแพทแล้วแพทจะเออจะเล่นกับพวกคุณเลยนะคะ มันไม่ใช่นะ บางครั้งเวลาที่คุณชวนนี่แพทอาจจะไม่ว่างก็ได้นะ บางทีแพทก็จะ on ไว้เฉยๆเปิดหน้าเกมไว้เฉยๆอะค่ะ แล้วแพทก็ไปทำนู่นทำนี่แพทนะคะ บางทีก็เปิดไว้อะค่ะทั้งวันอะเปิดหน้าเกมไว้ทั้งวันแล้วตัวก็ไม่เล่นหรอก ก็ไปที่อื่นนะคะเออ ไปทำงงทำงานหน้าที่ตามอันนี้ของเรานะคะ
是那么的痛苦。
บางทีก็เป็นอย่างนั้นไปนะ บางทีก็ปฏิกดปฏิเสธเขาอาจจะไม่ว่างอาจจะดูหนังอยู่หรืออะไรอยู่นะคะ เออ ก็คนที่เพื่อนเพื่อนเพิ่มเพื่อนแพทมาแพทก็เข้าใจนะว่าอยากเล่นกับแพทนะคะ แต่มันก็คงไม่ใช่ทุกคนแหละเนาะ มันก็แล้วแต่เวลานะคะ ว่าจะได้เล่นด้วยกันหรือเปล่าเนาะอือฮึ โอ้หนีก่อนหนีก่อน
我真幸福。
โอ้ยดูดูมีแสงในมือด้วยอะแสงในมือนี่คือความสามารถของอันติเหรอ อันติจะทำให้เรามีแสงแบบนี้เหรอโอ้ยสวยดูดูดูภาพพริ้วผ้าอะไรสิคะดูดู โอ้ยดีจังเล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 ยแม่คุณลุนช่องเอ้
我的意中人是个盖世英雄，
ย ขาเธอช่างขาวเรียวจังเลยหุ่นแบบนี้คือดีที่สุดในโลกโอ้ย ดูสิมีแสงดูแบบออร่าออร่าไม่เปลี่ยนไปด้วยนะ มีออร่าเข้มๆเห็นไหมออร่าเข้มๆกับออร่าแบบจางๆอะค่ะโอ้ยเขาทำดีอะโอ้ยไม่ได้ทำแบบโง่ๆด้วยอะทำดีจังเลยโอ้ยขอฆ่าขอตายได้ไหมขอตายด้วยน้ำมือเธอโอ้ยท่าตายยังสวยเลย ท่าตายยังสวยอะโอ้ เฮ้ยเพื่อนอย่ามาอย่ามาเหยียบศพเรานะ <laughs> โอ้ยท่าตายยังสวยดีจังเล
保护我方防御塔。
ย มีความสุขความสุขเล็กๆนะคะเขาเรียกว่าความสุขของกะทินะ โอ้ย ฟินมาแล้วดูสิดูดิโอ้ยสวยดูท่าเดินแบบปึ๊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 บดูดูข้างหลังยิ่งสวยดูตรงข้อศอกดูตรงผ้าพลิ้วเห็นไหมคะผ้ามันไม่ได้ไปแข็งๆอ่ะ ผ้ามันทำแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบพลิ้วๆไปด้วยนะคะ ดูดูดูพระจันทร์เสี้ยวก็สวยนะอู้สีม่วงด้วยอ่ะม่วงอ่อนๆแบบนี้โอ้ยเหมือนสีอ่าดอกอัญชันอ่อนๆเงี้ย ชอบจังเลย เฮ้ยมีอะไรเนี่ยผ้าเหรอผ้าเหรออยู่ยื่นอยู่ข้างหน้าที่มันยื่นมาข้างหน้าผ้าอะไรอะผ้าพันเอวเหรอ ผ้าพันอะไรอะ โอ้ยชอบอะ เขาทำมาดีมากเลยอะ เสพมากค่ะสำหรับแพทนะแพทชอบเกมที่แบบนี้แหละ ที่ภาพสวยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแพทชอบเสพนะคะชอบเสพภาพ เสพภาพเสพเกมแบบที่สวยๆอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยดีนะคะ ไม่อยากไปเทียบนะคะกับเกมอ่าที่แนวเดียวกันในประเทศเรานะคะยังไม่เทียบนะคะเพราะตัวนี้ไปไกลแล้วค่ะตอนนั้นเพิ่งซีซั่นสามซีซั่นสี่ตอนนี้ขึ้นซีซั่นแปดแล้วค่ะห่างกันหลายเดือนมากห่างกันเป็นปีอะค่ะ เราก็ไม่เทียบกันเนาะอ๋อแต่นี่มันสวยจริงดูสิดูสิถ้าเดินดูดูตรงสะโพกตรงอะไรก็โอ้ยสวยจังเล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 ยเอา
跑都跑得那么帅。
我真幸福。
นี่ไงบอกว่าอย่าแย่งกู ไม่ใช่ไม่ใช่ ปกตินะคะท่าตอนกลับบ้านเนี่ยตอนวับกลับบ้านมันจะมีท่าของมันนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ
我的意中人是个干事
แต่ดีอะชอบ ดูกี่ครั้งกี่ทีก็ชอบ
有一天
ฟิน
他会踩着
นี่พลาดมากเลยน่าจะตั้งกล้องให้แบบใกล้ๆนะจะได้เห็นแบบซูมๆหน่อยโอ้ย เสียใจเสียดายจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวแพทไปเล่นอีกเหมือนเดิม เราเรายังมีเวลาอีกยี่สิบสามชั่วโมงนะคะในการเล่นตัวนี้ในการเสพ skin นี้นะคะ finale ดูดงดูดาบมันดีอ่ะมันดูพริ้วมันดูเท่อะ
神经病，
อยากให้อยากให้เขาทำตัวละครแบบนี้แล้วเป็นเป็นหนังอ่ะแพทจะดูเลยกี่บาทกี่แพงเท่าไหร่แพทก็จะไปดู
是理想。
สวยมากชอบชอบอะไรที่พลิ้วๆแบบนี้ ทำไมแอนิเมชันบางแอนิเมชันพวกการ์ตูนการ์ตูนทำไม่พลิ้วเหมือนในเกมวะ พวกเกมพวกนี้เห็นไหมทำสวยการเคลื่อนวงเคลื่อนไหวอะ แอนิเมชันบางบางอันนะมันแบบนี่แข็งๆนะคะน่ากลัวน่ากลัวแต่นี่คือสวยคือพลิ้วคือแบบ โอ้ย ไม่รู้ยังไงแล้วอะคือดีมากดีมากขอได้ไหมโอ้ย skin โอ้บัตเตอร์บัตเตอร์ไม่เป็นไรโอ้โหอะไรฉันชอบ อุ้ยได้ค่าด้วย ได้ค่าด้วยโอ้นี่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 โอ้ดูชอบแสงตรงมือแบบเนี้ยเมื่อกี้อะแสงขาวๆอะโอ้ยเออ อยากได้อะ เฮ้ยดีจังเลยสวยมากฟินมากอุ้ยดูดูดูข้างหลังมันมันเหมือนเปิดไหล่หรือเปล่าเสื้อเปิดไหล่หรือเปล่าเซ็กซี่ด้วยอะ <laughs> จะเป็นบ้าแล้วโอ๊ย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 เข้าไม่ถึงตัวสักทีขอหนีก่อนแล้วกัน อืม ดี
我只明白一件事，
ดีมาก
爱一个人
ฉันจะตายแล้วใช่โอ้โหไข้ขึ้นแล้วฉันจะตายแล้ว
是那么的痛。
ฟินฟินโอ้ย <laughs> เวอร์นะใครจะบอกว่าแพทเวอร์ก็เวอร์ไปนะฉันชอบ ฉันเสพภาพสวยๆแบบนี้แล้วฉันจะตายเอาฉันจะเป็นบ้าฉันชอบ พวกคุณไม่ชอบแบบแพทพวกคุณไม่รู้หรอก feeling แบบ เต้นเราได้จับเราไปเป็นเจ้าของสิ่งสวยๆงามๆพริ้วๆอะไรแบบนี้แล้วโอ้ โอ้ ยจะเป็นบ้าแล้ว <laughs> ชอบโอ้โหอะไรว่าไงคะเอาแข็งแข็งแข็งหนีหนีหนี ตอนนี้ skill ulti ใช้หนีได้นะ อย่างโหด
他会踩着青
เอ้ยอะไรอะมาลอส มาลอสจะมาฆ่าเขาเหรอเขาสวยขนาดนี้ฆ่าลงเหรอคะ ฆ่าลงเหรอ นี่แน่ เอาตายแล้ว ขอฆ่าได้ไหมขอฆ่าได้ไหมขอฆ่าขอฆ่าได้ไหมขอฆ่าได้ไหมขอขอ ขอ โอ้ยถ้าตายฉันสวยอยู่อย่ามาเหยียบศพฉันอย่ามาเหยียบศพฉัน <laughs> โอ้ยดูสิศพเราสวยกว่าไหมสวยกว่าอีตัวนั้นอีก ตัวข้างๆโอ้ยอีบ้าอย่ามาเหยียบศพฉันสิ <laughs> นั่นแล้วมาเหยียบศพฉัน ชอบ ฟินมากค่ะก็นั่นแหละเพื่อนๆอาจจะได้ skin เยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเปิดกล่องเนาะ ก็จะตักจะเต็มกันไปเลย แพทโชคดีแพท แรกๆแพทไม่ได้รู้นะว่ามันมี skin อะพอแพทเลือกว่าจะเล่นเกมเออว่าจะเล่นตัวเอ็นจะไม่นักฆ่าเนี้ยแล้วกดปุ๊บแล้ว skin มันก็โผล่ขึ้นมาว่าคุณมีนะ ดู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 อุ้ยผ้าผิวชอบชอบแบบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตึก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 เห็นไหม เหมือนแบบการวิ่งแบบใส่เอวอะค่ะแบบสะบัดก้นน่ะแล้วผ้าพลิ้วไปด้วยอะเห็นไหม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 ตึกตึกตึกเห็นไหมผ้ามันพลิ้วไปด้วยอะไม่ใช่แบบแข็งแข็งอะ ไม่ใช่ผ้าแข็งแข็งอะแต่ผ้าแบบพลิ้วไปด้วยอะไปตามการก้าวไปตามจังหวะการก้าวอะดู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  ดูสิดูสิดึกดอกแดกแดกดอกแดกดอกแดกดูสิโอ้ยมันใช่เลยอะ ทำเหมือนมากทำดีมากโอ้โห ฟินจะตายแล้วฟิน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  <laughs> รอบนี้มาเสพสุดๆเลย ชอบสุดๆเออเมื่อกี้นี้นักคโนอยู่ข้างบน นักคโน ดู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 การเดินดูการเดินอะไรคะบัตเตอร์บัตเตอร์สู้เราไม่ได้หรอกเชื่อนี่ เออเธอหนีดีแล้วเธอสู้สู้ฉันไม่ได้หรอก
是那么的痛苦。
ฉันก็จะไปท้องโค <laughs> เธอทำอะไรกับท้องกูวะหมอ โห อะไรอะ นักเวทนักไม่ใช่สิสามีฉันสุดหล่อของฉัน นักเวทนักฆ่าเออโหดจังเลยนะ สมแล้วที่เป็นสามีแพทโอ้โห อะไรอะ ฆ่ายังโหด โอ้ดูมีแสงในมือชอบชอบชอบ ชอบการที่มีแสงในมือ ขอเพลงที่มีแสงในมือหน่อยค่ะ ขอเพลงที่มีแสงในมือออกมาหน่อยค่ะ <laughs> ขอเพลงที่มีไดโนเสาร์ออกมาหน่อยค่ะ <laughs> โอ้ยขอเพลงที่มีตัวละครสวยๆออกมาหน่อยค่ะเออ ฟินนะดูสิดูดูสกง skill ดูแบบ มันแบบมันไม่เวอร์เกินไปอ่ะ มัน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 พอดีงามอะค่ะมันไม่ได้เห็นไหมโอ้โหดูแสงดูตอน warp ตอนอะไรอะ มันพอดีงามค่ะมันไม่ได้เวอร์วังเกินอะแบบเกินไปอะ โหอะไรอะ สุดหล่อของเราฆ่ารัวเลยนะเนี่ย ไม่สนค่ะ ใครจะทำอะไรก็ไม่สนนะ เรามาฟิน โอ้ดูสิ เฮ้ยเรามาฟินกับ skin อย่างเดียวรอบนี้เราไม่สน ใครจะฆ่าใครก็ฆ่าไป เราแค่มาฟินกับ skin นะคะ ใครไม่ชอบก็ปิดไปได้นะคลิปนี้คือแพทแบบแค่อยากมาอวดว่า เฮ้ยแก ฉันมี skin ที่แบบเวอร์วังอลังการของนักฆ่าเงาจันทรานะบอย ฉันครอบครองมาได้ตั้งหนึ่งวันนะคะ เธอไม่เคยมีเธอไม่รู้หรอก <laughs> คน ไม่มีไม่รู้หรอก เราไม่บอกไม่บอกสักอย่าง <laughs> นี่จะฆ่าจะฆ่า โอ้ยดูดูหมูป่าก็อะไรอ่ะ จะสวยขนาดนี้จะมาขวิดก้นฉันได้หรอ ชอบชอบการถือดาบชอบดาบนางอะ ดาบก็ไม่ได้เวอร์วังนะดาบก็ไม่ได้มีทรงมีแสงอะไรให้แบบเวอร์ๆนะคะถือแบบดาบดาบเฉยๆอะ แล้วแล้วดูการตวัดดาบแต่ละครั้งคือแบบ smooth แล้วแบบโอ้ ย ฆ่าฉัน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 ไปเลยโอ้โหสวยจังเลยโอ้โห ทุ่มทุ่มพระจันทร์เสี้ยวสวยมากเมื่อกี้นี้ ขอเป็นบ้าทั้งคลิปเลยคลิปนี้อ๋อ ชอบดูสิดูสิ มันแบบ ไม่รู้จะให้พวกคุณดูอะไรเลยนะคะมันไม่มีอะไรนะคะคลิปนี้คือ
我只明白一件事，
มา ชื่นชมกับความสวยของ skin ของนักฆ่าเงาจันทรานะคะ คือฟินมาก skin นี้คือดีมาก แพทว่าแพทชอบตั้งแต่แพทชอบตั้งแต่แพทพาทัวร์ดู skin แล้วค่ะ แต่นี่คือได้เล่นได้เล่นได้จับได้ต้องจริงๆนะโอ้ยฟินมากๆเลย ฟินที่สุด <laughs> ดูดีมีสไตล์ดูดีมีสไตล์ ว่าไงคะเดี๋ยวเรามาเคลียร์เคลียร์นี่ก่อนนะ สังเกตในคลิปนี้แพทไม่สนสนใจสนใจสนใจใครเลยสนใจแต่ตัวนี้เราอยู่เฉยๆเราอยู่ของเรานะ
我只明白一件事，
เราไม่สนใจเพื่อนนะคะเพื่อนเราโหดอยู่แล้ว
是那么的
เดี๋ยวเขาจะตีคองให้แล้วกันนะทุกคน นี่เขาตีคองเพื่อนๆก็ ไปตีป้อมมันตามสบายนะ ดูสิโอ้ยสวยจังเลยดูโอ้ยสวยสวยสวยแอบอยู่หลังคองยังสวยเลยอ่ะชอบโอ้ยดูดูดู พริ้วดูความพริ้วดูความอะไร โอ้ยดีจังเลยโอ้ยสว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 ยดูพริ้วดูโอ้ยเป็นคลื่นดาบแสงจันทร์สวยมากโอ้ยดูดูดูโอ้โห skill สองดีอ่ะ skill สองดี โอ้ยดีจังเลยโอ้เรียบร้อยค่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านละ เอา จบแล้ว ก็ไม่เป็นยังไงนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะคะมาอวดล้วนๆเลย bye ไม่สนใจอวดชอบฉันมีฉันได้ฉันครอบครองตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเบ้